สวัสดีจ้ะเพื่อนๆหิมะเริ่มตก วันนี้เรามีเพื่อนมาเยี่ยม จะให้ดูตรงต้นไม้นี้นะ เราจะพยายามเข้าไปใกล้ๆช้าๆ อย่าลืมว่ากวางมูสกวางแอลยี่ที่สวีเดนเขาเรียกนะเวลาเขากินแอปเปิลแล้วสัตว์ป่าที่มากินแอปเปิลแล้วเขาจะรู้สึกว่า พอเมาพอเมาแล้วมันอันตรายมาก อย่าไปใกล้เขา มาก แต่เรานี้ก็ มันได้กลิ่นคน มันก็รู้ตัวแล้วแหละว่ามีคนมาหามัน คือแบบว่า เขามาเที่ยวเล่นด้วยก่อนคริสต์มาส หิมะก็เริ่มตกแล้ว นี่ ชะ แอบมากินแอปเปิลบ้านเขาอ่ะ ปีที่แล้วนางมานอนหลังบ้าน ปีนี้นางแอบมากินแอปเปิล นางก็กิน นางกินอะไร นางกิน กินยอดต้นสน กินอะไร ทั้งอยากได้ภาพนาง ทั้งกลัว กลัวนางจะแบบ โมโห เมา เมาแอปเปิลแล้ววิ่งหาคน ไม่ค่อยได้เห็นพวกเขาหรอก ไปดีกว่า หนาว ปวดขี้